แล้วบทนั้นเพิ่มหรือว่ามีอยู่ในบทหรือว่าเพิ่ม
มันไม่มีอยู่ในบทพี่แต่ว่าผมมันจะดูสถานการณ์นะตอนนั้นพี่โหน่งก็ชอบเล่น
อืม อ่า
คือถ้าเกิดใครดูดีพี่โหน่งเขาแบบพี่โหน่งเขารักน้องก้อย
เออเออ
เวลาเขาเจอผมอะเขาก็จะแซวผมแหละไอ้หวงก้าง
โอ้
ไอ้อะไรเงี้ยพี่โหน่งพี่โหน่งเขาน่ารัก
เออ
เราก็เลยเล่นตามไป
เออ
ใช่พี่แค่นั้นเองครับ
แล้วในรายการกับพี่เฟยเห็นแซวเหมือนกันอะไร
ไอ้เฟยเป็นน้องผมเฟยเนี่ยอยู่ จี เอ็ม ที วี มาตั้งแต่มันเด็กๆอ่ะผมก็เจอเฟยกับผมเนี่ยก็คือเจอกันบ่อยพี่มีกินเหล้ากันมีอะไรกันแล้วก็ผมก็แซวปกติเพราะมันก็เป็นน้องผมเนี่ย
ยังเป็นที่จับตามองของบรรดาแฟนคลับและชาวเน็ตค่ะสำหรับความสัมพันธ์ของสาวก้อยอรัชพร อย่างที่รู้กันดีนะคะว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนก็จิ้นก้อยกับท็อปให้เป็นคู่จริง แต่ก็มีบางส่วนค่ะที่เชียร์ให้ก้อยเนี่ยกลับไป return กับอดีตหวานใจ อย่างหนุ่มนิกกี้ ณฉัตรแล้วก่อนหน้านี้นะคะนิกกี้เนี่ยก็เจอกับหนุ่มเฟยในรายการแล้วก็มีการแซวเฟยด้วยถึงว่าชงฉ่ำจังเลยนะคู่ท็อปก้อยอ่ะแต่ก็เป็นการแค่แซวกันเท่านั้นนะคะหลังจากนั้นก็มีโมเมนต์ที่แซวๆกันต่อตอนที่นิกกี้ค่ะแซวก้อยในรายการหกฉากครับจารย์ที่ทั้งคู่เนี่ยเล่นด้วยกันว่าก้อยเนี่ยไปมาลดีฟจริงๆนะอย่าให้รู้นะว่าไปเดินป่า งานนี้หลายคนก็เลยพากันคอมเมนต์ไปต่างๆนานาเลยล่ะค่ะล่าสุดนิกกี้ ณฉัตรค่ะออกมาให้สัมภาษณ์เคลียร์ทุกดราม่านะคะในเรื่องของการพูดถึงก้อยท็อปในรายการตอนที่หนุ่มเฟยเนี่ยมาเป็นแขกรับเชิญโดยเจ้าตัวยืนยันว่ามันไม่มีดราม่าอะไรเลยค่ะรวมถึงโมเมนต์ที่เจ้าตัวนะคะมีการแซวสาวก้อยในรายการหกฉากครับจารย์ด้วยงานนี้ก็ชัดเจนเลยค่ะว่าสถานะตอนนี้กับก้อยนั้นเป็นยังไงบ้างหลังจากที่มีแฟนๆบางคนนะคะเชียร์ให้ทั้งคู่กลับมาคบกันอีกครั้งหนุ่มนิกกี้จะพูดถึงเรื่องนี้ยังไงเดี๋ยวตามไปฟังในการให้สัมภาษณ์ครั้งนี้กันเลยค่ะ
ที่หกฉากครับจารย์พี่
อืม
มันเป็นซีรีส์
เออ
ที่มีบท
อ่ะ
แล้วนักแสดงส่วนใหญ่สามารถ improvise ได้อยู่แล้ว
เพิ่มได้
อ๋อ
เพิ่มได้อยู่แล้วถ้าเกิดใครดูหกฉากครับจานนะครับทุกคนจะเพิ่มหมด
แล้วบท แล้วบทนั้นเพิ่มหรือว่ามีอยู่ในบทหรือว่าเพิ่ม
มันไม่มีอยู่ในบทพี่แต่ว่าผมมันจะดูสถานการณ์นะตอนนั้นพี่โหน่งก็ชอบเล่น
อืม อ่า
คือถ้าเกิดใครดูดีพี่โหน่งเขาแบบพี่โหน่งเขารักน้องก้อย
เออเออ
เวลาเขาเจอผมเขาก็จะแซวผมแหละไอ้หวงก้าง
โอ้
ไอ้อะไรเงี้ยพี่โหน่งพี่โหน่งเขาน่ารัก
เออ
เราก็เลยเล่นตามไป
เออ
ใช่พี่แค่นั้นเองครับ
ก็คือเป็น keyword นั้นเลย
ถ้าเกิดใครใครดูดีๆนะครับประมาณนั้นเลยเห็นเขาเอาภาพจากหกฉากมาใช้บ่อยอะ
ใช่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 
เออเออประมาณนั้นนะถามได้พี่ถามได้อย่าอย่าเกรงใจถามได้ถามได้
เออ
แล้วในรายการกับพี่เฟยเห็นแซวเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้เฟยเป็นน้องผมเฟยเนี่ยอยู่ จี เอ็ม ที วี มาตั้งแต่มันเด็กๆอ่ะผมก็เจอเฟยกับผมเนี่ยก็คือเจอกันบ่อยพี่มีกินเหล้ากันมีอะไรกันแล้วก็ผมก็แซวปกติเพราะมันก็เป็นน้องผมไง
แต่
เออ
ใช่
คนก็เลยแบบไปจับไงว่าเออแบบเรามีความสัมพันธ์ยังไงตอนนี้อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเป็นเพื่อนกันจริงๆเลยพี่
เออยังเออยังอะไรอย่างเงี้ยหรือยังห่วงก้างอยู
คือเป็น เป็นเป็นเพื่อน่ที่แบบว่าหวังดีต่อกันครับถ้าเกิดใครแบบรู้จักอะไรเงี้ยผมก็เป็นเพื่อนกับบางคนเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าไม่ได้อันนั้นก็เรื่องของคุณแล้วกันอะไรเงี้ยแต่ผมมันเป็นเพื่อนกับแฟนเก่าได้อะแล้วเราก็แบบว่าสบายใจจริงๆอะที่เป็นแบบเป็นเพื่อนกันนะเราก็
อืม เออ เออ เออ
support เขา
อืม
อะไรเงี้ยในทุกๆเรื่องก็ไม่มีอะไรครับมีแค่นั่นแหละทำงานถ่ายหกฉากแล้วก็มีหมา
อืม ร่วมกัน
ไนล่าที่แบบสลับกันเลี้ยงกันเดือนละครั้ง
อืมอืม
อ่าแต่เราไปฝากเขาดูแลเป็นส่วนใหญ่
อืม
เพราะว่าตัวเราเองอะหนึ่งเลยคือเลี้ยงหมาไม่ดีเท่าเขา
เออ
อ่าแล้วก็ไม่ค่อยมีเวลาบินบ่อยไม่มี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 บินบ่อย ไม่มีพี่เลี้ยงแต่ว่าบ้านเขาอะมีคุณแม่
เออเออ เออ
มีพี่เลี้ยงอะไรเงี้ยเราก็เลยฝากไนล่าอยู่กับเขา
แล้วเวลาเจอคนแซวอะ
ครับพี่
มันมันเป็นยังไงบ้างเวลาเจอคนแซวอ่ะ
หมายถึง
พี่โหนงแซวไอ้เฟยแซว
ยังแซวอยู่
อ๋อ
เออ
เนี้ยแบบ
แซวกันบ่อยพี่เขาก็รู้ในหกฉากมันอยู่กันมานานพี่มันอยู่กันเป็นแบบครอบครัว
อืม อืม อืม